สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับทั้งทาง Facebook ทางเพจแล้วก็ ทาง ยูทูป นะครับ วันนี้มีเพื่อนช่างนะครับ สอบถามมาเรื่อง มาร์คของ balancer นะครับ มาร์ค balancer รถ Honda Sonic นะครับ ซึ่ง ในรถทั่วๆไป พวกเวฟพวก รุ่นอื่นๆนะครับจะไม่จะไม่มีหรอก ตัวนี้ มันจะมี Sonic ซี บี อาร์ แล้วก็ รถครอบครัวในบางรุ่นนะครับ ซึ่งในรถสี่จังหวะเนี่ย นอกจากจะมี มาร์ค เฟืองราวลิ้นแล้วเนี่ย ก็คือมาร์คโซ่ที่เราใช้ประกอบ ชุดโซ่ราวลิ้นแล้วเนี่ย ถ้าในรถรุ่นไหนที่มี balancer นะครับ ในสองจังหวะรุ่นเก่าๆก็จะมีนะครับมีหลายรุ่นเลย แต่ทีนี้อ่ะเจาะจงเฉพาะโซนิกนะครับเพราะว่าถามกันมารุ่นนี้นะครับ นอกจากมาร์คโซ่มาร์คเฟืองราวลิ้นแล้ว ก็จะมีมาร์ค balancer เวลา สวิต ถอดออกมาอัดก้านเปลี่ยนก้านใหม่เปลี่ยนลูกปืน คือเวลาที่ได้แยกแข้งออกมาแล้วเราดึงข้อเหวี่ยงออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะ service อะไรก็ช่างนะครับ เวลาประกอบกลับเนี่ยอย่าพลาดเรื่องมากนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลโดยตรงทำให้ มีอาการสั่น พอตัวนี้ balancer นี่พูดง่ายๆแปลเป็นภาษาบ้านๆเราก็คือทำให้มันเกิด ความ balance ความนิ่ง ลดการสั่นนั่นเองแล้วก็ มันจะทำให้การ หมุนของข้อเหวี่ยงนี่ smooth นะครับได้ คือมันจะมีแรงเหวี่ยงเนี่ย มันจะทำมาเพื่อหักล้างกันพอดีแล้วทีนี้พอมัน มันมันนิ่งมันได้สมดุลแล้วเนี่ยมันจะทำให้การไต่รอบเครื่องขึ้นได้ดีนะครับแล้วก็ลดอาการสั่นนะครับ ทีนี้ในการใส่นะครับ มันก็จะมีจุดสังเกตนะครับจุดสังเกต บางคนอาจจะทำสองจังหวะบ่อยก็จะเป็นรุ่นแดดนะครับที่เราเห็นกัน อ่ะตอนนี้มาสี่จังหวะร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันก็จะเป็นโซนิกนะครับ คือมาหลักๆมันจะมี มีสองจุดนะครับในการประกอบอ่ามาหลักมีสองจุด อ่าจุดแรกนะครับ อยู่ที่ข้อเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามซูมนะครับไม่ทราบว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า คือโรงงานเขาจะแต้มสีมานั่นแหละครับ ผมจะซูม อ่าเป็นจุดไข่ปลานะครับเนี่ย จุดไข่ปลาเนี่ยจุดลงไปเนี่ยอ่านี่ก็คือจุดนี้ จุดเฟืองนี้นะครับจุดเฟืองนี้ นะนี่คือหนึ่งจุดหนึ่งจุดนะครับไปขบกับตัวไหน ไปขบกับเฟืองตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้คือ balancer เฟืองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกัน นะครับ จุดตรงกลางอยู่ข้างในสีเลย นี่ นะครับ นะครับ อย่าไปดูสีที่แต้มนะครับ ดูจุดข้างในมันนะครับอ่าจุดข้างในมันอ่านี่คือจุดข้างในมันตรง นี่คือจุดหนึ่งนะครับ อ่า คือเวลาเราประกอบเราก็จะต้องคว่ำลงนะครับ อ่าคว่ำลงแนวนี้สมมุติว่าสมมุติว่าคว่ำแล้วก็แล้วกันนะครับพอดีผมไม่มีที่จับโทรศัพท์สมมุติว่าคว่ำแล้วก็แล้วกันเนี่ยเวลาเราประกอบเนี่ย ประกอบลงไป ข้อเหวี่ยงแบบนี้ balancer มันจะอยู่อย่างนี้ นะครับ คือเวลาเราประกอบเนี่ยเราจะต้องประกบเฟือง ให้อยู่ใน มาร์กเดิมตลอดนะครับอ่าข้อเหวี่ยงจะอยู่นี่ใช่ไหมมันก็จะมาขบตรงนี้นะครับ อ่ามันจะมาขบขบขบอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยอ่าตรงนี้เราอย่าอย่าให้ อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันหลุดจากกันนะให้มันลงเป็นคู่ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ประกบลงไปทีนี้พอเรา เอาข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เอาข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี mark อีกจุดหนึ่งนะครับ เพียงตัวนี้ชัดเจนนะครับอ่า นี่ในแข้งนะครับนี่ในแข้งนะครับ นี่นะครับ อ่าตัวนี้ ทีนี้มันจะไปตรงกับตัวไหน มันจะไปตรงกับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาเราประกอบข้อเหวี่ยงไปแล้วเนี่ยเราสามารถส่องดูได้นะครับว่ามันตรงหรือเปล่าอ่า เห็นไหมครับจุดขาวๆเดี๋ยวผมซูมแป๊บ อ่าจุดขาวๆนี่นะครับมันจะนะตรงร่องเห็นไหมครับ ดูนะครับดูยอดแหลมๆนี่นะครับอ่ายอดแหลมๆนี่ แล้วเวลาประกอบเข้าไปเนี่ยไอ้ยอดแหลมน่ะมันก็จะมาอยู่ตรง นี้พอดีนะครับเห็นไหมครับ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้พอดีทีนี้เวลาเราเช็คเราดูยังไงนะครับ ก็คือให้ข้อเหวี่ยงนะครับอัดสุด สูงสุดหรือในตำแหน่ง ที ดี ซี นั่นเองเราดึงก้านให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ดึงขึ้นสุดนะครับ mark ตัวนี้จะต้องตรง อ่า mark ตัวนี้จะต้องตรงแล้วก็ แค่นั้นถือว่าใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เราประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ ถ้าเราประกอบเข้าไปแล้วมันไม่ตรงแสดงว่าเราใส่ จุดเนี้ย ไม่ตรงนะครับ ถ้าประกอบไปแล้วไม่ตรงเนี่ยแสดงว่าเรา ประกบตรงเนี้ยไม่ตรง ทีนี้มันมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ จุดที่คลาดเคลื่อนได้ก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะถอดเฟืองตัวนี้ออกจากข้อเหวี่ยง มาทำอะไรก็ช่างนะครับ คือตรงนี้มันจะมี mark ของมันอยู่ คือทีนี้คุณจะไปสร้าง mark ใหม่หรือคุณจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้จดจำให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมเนี่ยเวลาถอดออกไปแล้วนะ คุณก็ต้องใส่ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมเพราะว่าตรงถ้าตรงนี้ตรงปั๊บ ไอ้ตำแหน่งในแข้งเนี่ยมันก็จะตรงโดยอัตโนมัติแต่ถ้าจุดนี้ จุดนี้คุณเอาเฟืองออกไปแล้วตีเข้ามาในข้อแล้วมันไม่ตรงเนี่ย มันก็จะทำให้เฟือง มาร์คเฟืองในจุดตรงนั้นนะครับในแข้งเนี่ยไม่ตรงนะครับทีนี้ส่วน ที่ตามมาผลที่ตามมามันจะเกิดอาการ สั่นนะครับสั่นสะท้านนะครับ อ่าเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ มาร์ค balancer นะครับ Sonic จุดนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับ แล้วเวลาเราประกอบเข้าเครื่องนะครับ นะครับเห็นไหมครับ mark ติ่งนะครับ จะตรงกับ ตรงนี้นะครับถ้าสองจุดนี้ มันตรงก็ประกอบได้เลยแสดงว่าคุณประกอบถูก อันนี้เสริมให้อีกหน่อยนึงนะครับเสริมให้อีกหน่อยนึง ให้คุณโยกดูด้วยตัวนี้หลักการมันจะมียางข้างในเพื่อ ซับแรงก็คล้ายๆยางในดุมสเตอร์แล้วก็ ในชุดเสื้อคลัตช์นะครับ จะมีลูกยางอยู่ยางกันกระชากยางกันกระแทกยางซับเสียงอะไรก็ว่าไปนะครับ นะครับ ตรงนี้เราโยกดูด้วยว่ามันหลวมมันคอนยางมันแข็งตัวไหมนะครับ เช็คดูด้วยเพราะมันเคยมีกรณีคือ ลูกยางตัวนี้แตกนะครับ balancer ขาดนะครับเรียบร้อยเลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆอีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งเวลาเราไปอัดก้านนะครับ แผ่นดักน้ำมันตัวนี้นะครับ ถอดล้างน้ำความสะอาดนะครับในนี้จะมีสะสมคราบสกปรกขี้ดินเยอะแยะแล้วเวลาคนจะไปสกัดออกเนี่ยมันเป็นร่องเป็นรูเนี่ยให้เชื่อมแต้มปิดกับเหมือนเดิมด้วยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพมันจะยัง โอเคอยู่นะครับ ของน้ำเดิมมันโคตรทนนะครับถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งเนี่ยแต่ทีนี้ เวลามาทำใหม่ฟิตใหม่ทำไมมันไม่ทนเหมือนเดิมนะ คือเราทำไม่ได้ตามมาตรฐานเดิมมันนั่นเองครับ อย่างน้อยๆเราไม่ได้ใช้ก้านแท้ก็จริงแต่ว่า เวลาเราไปเจาะไปเปิดตัวนี้ออกแล้วเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมกลับคืนด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ